ครับผมวันนี้ก็จบที่7แต้มนะ อุ้ยกัดเลย กัดครับ กัดครับ กัดครับกัดไม่โดน เอา แบบนี้ก็เรียบร้อยสิ เอ้านี่ตัวหนึ่ง อุตส่าห์เจอตัวง่ายๆไม่น่าพลาดเลยนะ นี่ไง เอ้านี่ไงครับนี่ไง ดันครับ ทุบกัดเรียบร้อย โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยโอ้โหหนักแน่นเร้าใจ เรียบร้อยครับ ครับผมก็สวัสดีนะผมเพื่อนๆนานานะตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านนะก็เจอกันอีกหนึ่งทริปกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผมทริปนี้นะ เป็นหมาย ที่แบบว่า ใต้สะพานนะครับผมเนี่ยสภาพหมายมีอยู่แค่นี้นะครับผม
Okay.
ก็ เวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำจะท่วมหมดเลยนะในจุดที่น้าศาลยืนอยู่เนี่ยแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นวังใต้สะพานนะพอเวลาน้ำลดคิดว่าปลาน่าจะมารวมอยู่ตรงเนี้ยนะ แล้วว่าแล้วน้าศาลยืนสังเกตดูเนี่ยมีปลาไซส์เนี่ยจิบเยอะพอสมควรนะครับผมก็เป็นอย่างที่คิดนะก็หมายเนี้ยไม่เคยลงมาตีนะมีแต่วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับผมแต่มองอยู่บนสะพานวันนี้หาทางลงเจอนะผมก็เลยลงมาลองดูซะหน่อยนะโอเคเหยื่อวันนี้ก็จะเป็นปลายางบิ๊กแอดนะครับผมบิ๊กแอดเป็นแบบนี้นะผม 3.5 นิ้วแล้วก็ใช้คู่กับ หัวจิกท็อปแอนด์เท็กซัส8 กรัมนะครับผมเบ็ด 3O นะทำไมถึงใช้แบบนี้นะครับผม ก็เพราะว่าหมายเนี่ยเราไม่เคยตีเราไม่รู้ข้างล่างมันรกหรือว่ายังไงนะมันรกหรือมันโล่งยังไงก็เดี๋ยวต้องไปลองดูครับผมโอเคผลงานจะมีมากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันไล่ดูใกล้ๆก่อนนะครับผม ก็คันก็86นะครับผมรอกก็เบอร์ 2005 รอบ 6 นะสาย PE 1.2 Viper นะ ก็
Okay.
เหยื่อก็ตามที่บอกนะครับผมช่องทางการสั่งซื้อเหยื่อแล้วก็เซตอุปกรณ์ยังไงก็ดูใต้คลิปอีกทีแล้วกันนะครับผม ก็ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยมีแปะลิงก์ไว้ทุกคลิปนะใต้คลิปนะครับ เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะใต้สะพานนะ ตัวสองตัวนะ อุ้ยกัดเลย โอ้โหไม้แรกครับ นู่น แต่น่าจะตัวเล็กตัวเนี้ย คือสายตึงครับ ปลาติดอะไรอ่ะ อุ้ยเหยื่อใครติดอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหมีสายเอ็นสายพีใครด้วยนะน่าจะเป็นกระดี่นะ โอ้ปลาคว้าเลยไม้แรกครับ น่าจะลอยฟัน แต่ไม่น่าใช่ตัวใหญ่นะ โอ้โหครับ อย่างใหญ่เลยเพิ่งก่อมาเมื่อกี้นะ <laughs> ข้างตอหม้อนะครับ เพิ่งก่อมาไม้หนึ่งเมื่อกี้นะ ปลาไซส์เลยนะครับ
Okay.
มันไม่เจอเหยื่อเราหรือว่ามันไม่ยอมกัดก็ไม่รู้นะ เฮ้ยไม่กัดจริงดิ เอาเฉียวเสาเลยเอา กัดครับ กัดครับโอ้โห ใหญ่ด้วยคว้าเอาข้างเสาเลย กระชากเลยครับ ส่งไม่ทันนะ ปลาอยู่ข้างเสานะครับ ของท่วมเลย มาแล้วครับท่านผู้ชมแต้มแรกนะ ตีผิวน้ำนู่นนะ กัดตั้งไกลนะผม โอ้ ก็ตื้ออยู่พักใหญ่นะครับ ตอนนี้กัดบิ๊กแอด3นิ้วนะ 3.5 นิ้วนะผมกัดเป็นกัดผิวน้ำนะ โอเคเดี๋ยวลองตีต่อนะผมหมายสวยมากนะแต่ไม่ค่อยยักก็มีปลานะครับผม ก็มันอาจจะกัดยากก็ได้นะเพราะเป็นหมายมหาชนนะครับผมโอเครอดละเดี๋ยวไปต่อ หมายอย่างนี้มีปลากัด มีช่อนปอกมันกัดแต่ตัวเนี้ย จริงๆหมายที่ตั้งใจไปจริงๆมันยังไปไม่ถึงนะครับตอนนี้ จะเข้าตลาดนะ ไปซื้อปลาตลาดซะหน่อยนะครับ น้ำตื้นๆแบบนี้ไอ้ป๊อกมันน่าเยอะนะ แต่มันคงไม่มีปลาเลยครับนะ มีก็คงมีน้อยอะนะ อุ้ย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 มีตัวไว้ โอ้ สิ่งกีดขวางเยอะไปหน่อยครับ ไม่แกไม่รู้นะแต่ขยับใส่ด้วย พอเจอตัวก็เป็นถ้าอย่างนั้นน่ะ ไปติดให้หมายแตกอะ หนีไปแล้วครับ เมื่อกี้ตีไปติดหายเลยนะปลา สปินนี่สงสัยต้องเลิกเล่นจริงๆครับ หาความแม่นยำไม่ได้เลยนะ กัดครับกัดไม่โดน อ้าว แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โอ้แต้มที่สองครับผม <laughs> ตัวไล่ๆกันเลยนะ
Okay.
ปลาคงจะมีแต่ไซส์นี้นะครับ ปลาไซส์กำลังกินนะ โอเคสองแต้มแล้ว หมายเดียว สงสัยต้องเดินกลับไปเอาถุงที่รถแล้ว โอเคครับผมบิ๊กแอดรอดแห้วนะ เล่นตามชายน้ำตื้นครับ พอมีช่อนป๊อกแอบอยู่นะอุ้ยอุ้ยดันโอ้โห เอ้านี่อีกตัวหนึ่งคนละตัวกันครับ เรียบร้อยเอา ไม่ติด อูดันข้างนอกนั่นตัวหนึ่งมากัดตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เอ้าเริ่มตกเย็นเริ่มมีปฏิกิริยานะครับ สายหน้าเป็นรอยเลย แดดเริ่ม บางๆแล้วนะ นู่นครับไล่อยู่ไกลๆนู่นตัวหนึ่งนะ มันไล่หรือมันตื่นก็ไม่รู้นะแต่มากัดอยู่ตัวเนี้ยใกล้ๆเนี่ยนะ เบื่อลมเหลือเกินครับตีสวนลมนี่ไม่ค่อยไปนะ อุตส่าห์เจอตัวง่ายๆไม่น่าพลาดเลยนะ นี่ไง นี่ไงมากัดใกล้ๆเลยครับส่งเลย เรียบร้อยครับผม <laughs> น่าจะตัวเดิมครับ น่าจะตัวเดิมเลยครับ ปลาไซส์เดียวกันหมดเลยนะ โอเคแต้มที่3ครับผมวิกแอดรัวไทยแลนด์สุดยอด ลองดูใหม่ครับ ดินเนี้ยมันยังมีอีกตัวหนึ่งแหละนะที่ยังไม่กัด เอ้านี่ไงครับนี่ไง โอ้โห ไซส์เดียวกันเนี่ยครับ โดนเฉียวๆนะเมื่อกี้ หายแล้ว โอ้กัดโดนเฉียวๆครับแต่ว่ากัดซ้ำนะ หาย ปลาเนี่ยถ้าตีเจอไม้แรกแล้วตื่นหนีนะคือไม่เอาแล้วครับ ถ้ามันจะเอาเจอตัวต้องพุ่งใส่เลยนะ
Okay.
กอผ่านเจอตัวแล้วพุ่งหนีเนี่ย ตื่นจิบไปเฉยๆเนี่ยแสดงไม่เอาแล้วนะ ดันครับ ตุ๊บกัดเรียบร้อย อยู่ไหม อยู่นะครับ ตัวไม่ใหญ่ส่งหน่อยครับ เข้าป่าไปแล้ว เรียบร้อยครับผม ส่งเนียนๆเลยนะตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่แล้วก็ให้โอกาสมันให้เวลามันกลืนเหยื่อนิดนึงนะครับ
Okay.
เต็มปากเลยตัวนี้บิ๊กแอสสีฟ้านะครับผมฟ้าเกล็ดนะ เป็น new color นะครับ โอเค ไปต่อตัวนู้นกัดลูกปลาอยู่กลางน้ำนู่นเลยครับ ตีข้ามเกาะไปเลย เอาไหม เอาโอ้โหดันตามครับ โอ้ไม่กัดอ่ะดันตามไม่เฉย ลองดูไม้สองครับเผื่อจะเอานะ ตามครับ ตามมา โอ้โหตามยันฝั่งยังไม่กัดอีกมีไซส์ด้วยนะครับ เฮ้ยทำไมรู้มากอ่ะ ตามยันขึ้นหญ้ายังไม่กัดเลยนู่นอีกตัว มี2ตัวครับ ตามมาส่งถึงฝั่ง <laughs> เหลี่ยมแบบนี้จะเพิ่งเดินเข้าไปใกล้นะครับบางที ปลาอยู่ใกล้ๆฝั่งเนี่ยนะ
Okay.
อะไรวะนะโอ้ ไอ้เหี้ย หายไปเลย โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับผม ดูจัดตัวนี้ โอ้โหมิดคอเลยมั้งเนี่ย อันนี้ พอกันครับไซส์ไล่ๆกันหมดเลยนะ โอเคกี่แต้มแล้ว น่าจะแต้มที่5นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม4หรือ5ไม่รู้นะ โอเคครับผมบิ๊กแอดรอยไทยแลนด์นะ ข้าวแก้มทุกตัวเลยนะ สุดยอด มาวนกลับแล้วครับ เสียงกัดตรงไหนวะเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหหนักแน่นเร้าใจ เรียบร้อยครับ หนักแน่นเร้าใจ กัดสวยเลยครับตัวนี้เข้าแก้มทุกตัวครับเข้าแก้มมุมเดียวกันหมดเลยนะปลา <laughs> เนี่ยครับเข้าแก้มซ้ายกันหมดเลยนะ แก้มแตกกันไปหน้าหนาวนะครับ สุดยอดเลย มันจริงครับวันนี้แต่ปลาไซส์นี้หมดเลยนะ ก็เป็นปลาไซส์กำลังกินนะครับผม โอเคสุดยอดครับผมบิ๊กแอดรวยไทยแลนด์ ก็เดี๋ยวมาสรุปยอดกันนะครับผมวันนี้ก็จบที่7แต้มนะ เมื่อกี้แต้มสุดท้ายเนี่ยไม่ได้เปิดกล้องนะครับผม ก็ตีมั่วๆเลยนะได้มาอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นไซส์กำลังกินนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ